วันนี้ก่อนออกทำงานกับมา งานนำกันครับ เนี่ยครับ กำลังแต่งของอยู่
ไปไปไป
เบิ่งมันจอดรถสิไปยังได้ ว้า จอดรถแบบนี้ไปยังได้ สิไปยังได้จอดรถแบบนี้ เออไปไปเออคุณละ เร็วเร็ว อันนี้เขาคนละหลังครับอันนี้เราไกลสองหลังอยู่น้ำกันครับ ผมจะไปโหลทั้งหลังครับผม แต่น้องมันกวนครับ <laughs> โอ้
แหมผมจะจอดรถจับอยู่นี่แหม
อันอีหยังก่ออีหยังก่อ อีหยังก่อ
จะจอดรถจับอยู่นี่
เออจอดแล้วจับมือแท่งนี่เออเอาเลยเอาเลยตามสบายใจ ผมสายลุยครับมื้อนี้ ลอยเบิ่งก่อนพี่น้องเป็นจั่งใด เป็นตะเข้าได้บ่ว่างก็ติดอยู่นี่แหละ นั่นสายสืบครับไปก่อนครับผม โอ้นี่บ่ติดอีกบ่เหรอนี่แม่ บ่ติดลมอีกซะติมื้อเนี่ย ติดบ่ติดก็ลองเบิ่งล่ะพี่น้องเอ้ยไปเอารถเข้ามาก่อน เบิ่งสภาพพี่น้องเอ้ยเข้ามาว่าหั่น เลอะครับ ติดแล้ว นั่น